ความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสตูลยังวิกฤตต่อเนื่องเป็นวันที่สอง มวลน้ำจากฝนที่ตกหนักหลายวันได้เอ่อล้นคลองและไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มต่ำอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ขณะนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้ว หก อำเภอ ได้แก่ ควนโดน ท่าแพ ควนกาหลง มะนัง ละงู และอำเภอเมืองสตูล ซึ่งเป็นพื้นที่ท้ายน้ำ ทำให้บ้านเรือนริมคลองดุสนและคลองมำบัง ถูกน้ำท่วม ชาวบ้านต้องเร่งยกของขึ้นที่สูง ในอำเภอละงูหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะหลีเป๊ะและสถานีเรือระงูทัพเรือภาคสาม นำกำลังพร้อมเรือท้องแบน ออกให้ความช่วยเหลือประชาชน และชุมชนที่ถูกน้ำท่วมสูง พร้อมสอบถามความต้องการเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ในขณะที่ถนนสายฉลุงละงูอำเภอเมืองสตูล พบปริมาณน้ำจำนวนมาก ไหลเข้าท่วมผิวจราจรฝั่งขาเข้าเมือง จนต้องปิดการจราจรเหลือเพียงด้านขาออก ทำให้การจราจรติดขัดยาวเจ้าหน้าที่ตำรวจและอพปรฉลุงเร่งอำนวยความสะดวก พร้อมเตือนผู้ขับขี่ให้เพิ่มความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีน้ำท่วม หากไม่จำเป็น ด้านป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลรายงานว่ามี ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้านกว่า หนึ่งพันสี่สิบสาม ครัวเรือนได้รับผลกระทบและอาจเพิ่มขึ้น เนื่องจากยังมีฝนตกเป็นช่วงๆ ทำให้สถานการณ์ยังไม่นิ่ง เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงเฝ้าระวังและเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง